สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาชมสวน อันนี้ปลูกผักในล้อยางนะคะ อันนี้ก็จะมีสะระแหน่ค่ะ เพิ่งจะลงไว้ยังไม่ได้ กอ อันนี้ก็ขิง อันนั้นก็น่าจะเป็น ใบแมงลัก อันนี้สลัด สลัดอันนี้ไว้ทำพันธุ์ เพราะว่าสลัดพวกนี้นานมากกว่าจะมีดอก เราต้องปลูกแต่ต้นต้น ต้นต้นฤดู ถ้าเอาเมล็ดช้าเขาก็จะเข้าสู่หน้าฝน ฝนโดนดอก ดอกเขาก็จะเป็นรา แล้วก็จะเอาเมล็ดพันธุ์ไม่ได้ค่ะ พวกนี้ก็เลยต้องปลูกเริ่มต้นฤดูเลย เอาไว้ทำพันธุ์ กำลังขึ้นสูง ชูเอ่อช่อขึ้นมานะก็จะมีดอกค่ะ ใช้เวลานานอยู่ เอ๊ะ ใครวะ เธอเริ่มมานี่เร็ว ไปแล้วหากินหญ้ากินผัก นี่ค่ะ จะได้เก็บเมล็ดพันธุ์แต่เนิ่นๆเนาะ จะได้สมบูรณ์ นี่ค่ะ จะได้งอกดี เก็บเสร็จก็เข้าตู้เย็น โอ้ผักหอมแย้ดูทุกคน หนาแน่นมากเลย โอ้โห หอมแย้ โอ้ยวันนี้ต้องเตรียมไอ้นี่ลืม ลืมมาที่มาใส่ผักซะแล้วโอ้ยดูหอมญี่ปุ่นแล้วค่ะทุกคน งามมากเลยต้นใหญ่ ไว้ผัดเนาะ ไว้ผัดแล้วก็กินกับชาบู กินเนื้อย่าง สุกี้ดูมันกรอบมากเลยอ่ะ มันหักอ่ะ เนี่ยโอ้ยมันโดนอะไรเนี่ย ใบหักเลย ดู อืม ดูความกรอบของนาง กรอบอันเลย ค่ะ ใส่ก้านเดียวพอเลย ใส่ลาบ งามมากเลย ช่วงฝนตกชุกๆอ่ะ ปลูกยากมาก แล้วก็ดันปลูกไว้หน้าหนาวเขาก็จะ เติบโตขึ้นมาเองอ่ะ สวยงามมากเลยค่ะทุกคน อันนี้เราไปเก็บผักกันนะคะ ดูอุปกรณ์ เก็บผักในเฮาส์ค่ะ ต้องทำประตูให้เข้าง่ายๆก่อนนะเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยวขอใส่ กล้องขากล้องก่อน ชึบ ตั้งไว้ตรงไหนเนาะ จะได้ ถือไปด้วย จะเก็บขาวปลีทุกคน แต่อยู่ฝั่งโน้น ขาวปลีพันเบา น่าปลูกไว้เนาะ กรอบดีมากเลย ไม่ได้เอาถาดมาใส่ด้วยแหละ ต้นใหญ่ต้นใหญ่ จะเห็นไหมคะ อือหือ อืม ใหญ่เบ้อเลย สักสามสี่กอก็พอกินแล้วค่ะเนี่ย นนสุกินี่กำลังมีดอกเยอะเลย อันนี้ก็จะเป็นต้นหอมแบ่ง ต้นหอมแบ่ง ต้นหอมแบ่งตรงนี้ก็เอาย้ายเข้ามา ย้ายมาปลูกต้นเขาก็ยังไม่นั่น ยังไม่สวย จะเหี่ยวเหี่ยวหักหักอยู่ เดี๋ยวค่อยชูชูก้านขึ้นมาถ้าเขาแข็งแรง อุ้ยกระจ้อน ผักกาดกระจ้อน ตรงนี้ให้เขาเป็นดอกค่ะ รอจะกินก้านดอกเขา นี่กระหล่ำปีค่ะ กระหล่ำปี มีหลายต้นอยู่ ล้างนิดหน่อย ไม่ได้เอาที่ใส่มา หวานกรอบอร่อยมากเลยผักในมุ้ง ค่ะ ผัก ตอนในมุ้ง กรอบอร่อย วันนี้ไปแล้ว เดี๋ยวไปดูข้างนอกดีกว่าทุกคน ปึ๊บปึ๊บ ดูผักข้างนอกค่ะ ผักเขียวปลี เขียวปลีข้างนอก แปลงใหญ่มากเลย อันนี้ก็จะเป็นสลัดเอ้ยเอ้ขาวๆนี่ก็จะเป็นในโรยปูนขาวไว้เมื่อวานนี่สลัดวันนั้น ปลูก หลาย หลายร่องอยู่ ค่ะ อันนี้ดินที่เอามาใส่ใหม่ วันนี้เราก็จะผสมดิน น่าจะได้สักสามแปลง นี่อันนี้ก็ได้อยู่หลายแปลง หลายร่อง นี่ค่ะ ปลูกเสร็จถ้านั่นมีเวลาก็จะทำเฮาขึ้นอีกสักหลังหนึ่ง ไว้กินหน้าฝน นี่ค่ะทุกคน โทโร่ไปไหนแล้ว โทโร่ไปไหนแล้วคะ ว้าว วันนี้ไปก่อนนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ